อืม出问题คืออะไรคะมีปัญหานั่นแหละหมายถึง แต่คำว่า 问题คือมันจะ
อ่า
มันจะใช้คำว่า有问题ก็ได้แต่有问题คืออะไรคะมีปัญหาเนาะคือมันมีแล้ว出问题คืออะไรมันเกิดปัญหาหมายถึงว่าเกิดปัญหา
ชู 问题ก็คือเกิดปัญหา
อืม 对就是你的卡常常出问题是吗？有问题不ได้嗯
是的我我常我卡常常有呃出问题
哦，所以就不能用是吗？要去银行
有啊
解决。嗯，
解决
解决就是อะไรคะแก้ไข
解决
解决解决
解解解决
嗯，解决嗯，
解决
是的แปลว่าแก้ไขนะคะ
解决
อ๋อก็
แก้ไข
ค่ะ
是的
那我们今天来看一下ที่ต้องใช้ใน银行เนาะบางศัพท์บางคำนะคะก็โดยอันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้เราก็ข้ามๆไปนะคะโอเคแต่ว่าวันนี้มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอะไรคะแลกแลกเงินอะไรเงี้ยมากกว่าเนาะ
ค่ะ หน้าที่อะไรคะ
หน้าที่นี่ก็七百五五十八吗ใช่หรือเปล่าคะ
一
这是第十五课第十五课七百
一百七百五十八了
对是吗？你看一下
等一下一百是的
嗯
一百
七百
一百八八一百四十六
ไม่四十六对吗？第第十五课นะคะใช่ไหม我去银行
是的，第五第十五课。
嗯嗯好的，那我们先来看这里银行หน้าหน้าถัดไปเลยค่ะมันจะมีคำว่าการพูดถึงในเนาะการใช้ใน就比如说去银行是吗？我们要去去拿钱นะเอาเงินใช่ไหมคะเราจะมันจะมีคำของมันอยู่ก็คือคำว่าอะไรคะจะได้ไหมเวลารับพัสดุจะพูดยังไงที่เราช่วยบอกไป
取
对用取เหมือนกันเป็นถอนนะคะถอนเงิน取钱
取钱ถอนเงิน
对ถ้าฝากเงินก็คืออะไรคะ
存钱
对存钱存ก็คือ存คำนี้แปลว่าอะไรคะไปเก็บไว้อะไรเงี้ยก็ใช้คำว่าฝากเงิน存钱
存钱
แลกเงินพูดไงคะ
换钱
อืม换这个字是来เปลี่ยนนะแปลว่าแลกเปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้
换钱
对就比如说换衣服对吗ใช้换คำนี้เหมือนกันนะ换ทุกอย่างเลย
อ่า换钱
对
เปลี่ยนเงินแลกเงิน
嗯是的อืมแล้วถ้าสมมติเราจะใช้คำว่าเปิดเนาะเปิด是开嘛开อ่า账户แปลว่าอะไรบัญชีค่ะบัญชี
开
ถ้าเป็น
账户开银行เปิดเปิดธนาคาร
对ใช่ 银行对银行账户คือบัญชีบัญชีธนาคารนะ
ถ้าสมมติว่า开银行ก็คือไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะถ้าใคร银行คือเปิดธนาคาร
อ่า开银行账户
<laughs> 对อืม
账户
账户อันนี้แปลว่าบัญชีใช้กับทุกอย่างเลยนะเช่นบัญชีอาจจะเป็นบัญชี
账
Facebook ใช่ไหมคะอันนี้ก็เราแค่เอาข้างหน้ามาเติมก็พอแต่อันนี้เป็นบัญชีธนาคารก็เรียกเขาว่า银行ไว้ข้างหน้าเนาะ银行账户
ถ้าสมมติว่าเปิดเปิดบัญชี Facebook ก็คือ开 Facebook 账户อย่างเงี้ย
对 Facebook พวกนี้ค่ะ脸书
เหลี่ยมชู
脸脸ที่แปลว่าหน้า脸书
เหลี่ยมชู
书ที่เป็นหนังสืออันนี้คือภาษาจีนคือแปลตรงตัวเลยนะคะ Facebook นะ脸书
อ่า
อืม
Facebook 开脸书
账户
账户
对账户可能แปลว่าบัญชีค่ะใช้เป็นบัญชีได้หมดเลยนะข้างหน้าก็เติมเข้าไปอืม是的
好的。
嗯那接下来ถ้าบัตรเครดิตนะคะ我们用我们用什么你你你有你有用这个บัตรบัตรเครดิต吗有是吧
没有。
没有嗯ที่นี่ค่ะใช้คำว่าอะไร信用卡
信用卡。
对แต่คำว่า申请คำนี้แปลอะไรคะ申请นี่แปลว่าสมัครสมัครหรือว่ายื่นนะคะดำเนินการนะ申请
申请
อืม
สมัคร
หรือว่าทำอะไรเงี้ยทำ
ทำแต่ถ้าสมมติว่าบัตรเครดิตก็คือชิงหยางค่ะชิงยง
信用卡信用卡对
信用卡
是的
好的。
อืม对แล้วถ้าเป็นการทำเนาะ申请เป็นการยื่นเรื่องนะหรือว่าทำสมัครใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นการทำมันใช้คำว่าป้านป้านที่แปลว่าทำป้าน
จั่วไม่ได้หรอคะ
อ่า做做จริงๆก็ได้ค่ะแต่ที่นี่ส่วนมากถ้าเป็นเรื่องการดำเนินการนะใช้คำว่าป้านอืม
办用卡
对办信用卡办护照อะไรเงี้ยจะเป็น护照อะไรเงี้ยค่ะ
用卡办办护照
อืม
ก็คือทำทำบัญชีอย่างนี้เหรอ
พาส 护照ก็คืออะไรคะ护照คือพาสปอร์ตนะ护照
อ่า护照พาสปอร์ต
对อะไรเงี้ย办สมมติเป็นพอ办คำนี้
ทำเกี่ยวกับเอกสารอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมันมาจากคำว่าป้านหลี่ที่แปลว่าการดำเนินการนั่นเองค่ะดำเนินการอะไรเงี้ยเป็นภาษานี่หน่อยภาษาเขียนหน่อยค่ะ
好的。
โอเค那最后那我们接下来看一下是什么贷款การที่กู้เงินนะคะจะเรียกว่า贷款เนาะ贷款
贷款
对贷款คือการกู้เงิน
贷款กู้เงิน
อ่าเช่น贷款
ใต้จะใต้ใต้ใต้แปลว่านำพาเหรอคะ
อ่าไม่ใช่ค่ะตัวจีนไม่เหมือนกันนะแต่พูดแต่พูดเหมือนกันออกเสียงเหมือนกัน
贷款款
对贷款
กู้เงิน
อืมเช่น贷款买房ใช่ไหมคะกู้เงินซื้อบ้านอะไรเงี้ย贷款买车อะไรเงี้ยได้หมดเลย
อ๋อ
อืม
贷款买车
อ่ะถ้าถ้าชำระหนี้นะคะก็ใช้คำว่าอะไรคืนที่เราเคยเรียนไป
หวน
对还款แต่ใช้คำว่าขวัญนะขวัญขวัญ
หวนขวัญ
对แต่ถ้าเป็นการคืนเงินปกติธรรมดาค่ะเราเราจะพูดว่าอะไร 还钱对
หวนเฉียน หวนขวัญ
อืม
好的
อ่าแล้ว 刚刚对ประมาณนี้นะคะ那你平常去呃平时去那个银行是去办就是去
来
<laughs> 去骂去骂职职员是吗？
嗯，不是啦，三三四七三四
<laughs> 啊，你去他บอกเคยไปสามครั้งใช่ไหมหรือว่าไง
去去山不是ไปด่าเขาสามครั้งแต่ว่าไปก็คง
อ๋อ <laughs> อ๋อที่ไปด่าคือไปด่าสามครั้งใช่ไหม有三次是去骂他们对吗？那
ดิฉัน 就是这个好的ที่ทามาทา
其他嗯，
他们
那现在怎么现在可以正常使用了吗？
现在可以了。
<laughs> 现在可以了。สงสัยครับ
一呃呃，外外国人不可以用很多钱，อย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ嗯，不可以，不可以用不在在在卡里面是吗？
ใช่ค่ะ 里面
ในในบัตรใช่ไหมคะในบัตรใช่ไหม
是的
他们是限限数是吗？限จำนวนใช่ไหมคะเขาจำกัดจำนวนใช่ไหมเงิน
是的จำกัดจำนวน
อืมอ๋อ那我是不知道那边我如果是外国人的话，他们大概是一一一个人是可以用多少，可以有多少？
คือ 外国人可以用一一千人民币
一千只是
一千块，一千块一天一千块，
อ๋อ一天อ๋อ一一天是吗？อ๋อ一天一千块，
一千块
嗯，
ใช้ไม่พอ
最多是一千一天一千块对吗？
一千一千一千块ใช้ไม่พอใช่ไหมคะ
不อ่าไม่พอพูดยังไงคะ
用用不够
不够用อ่าการใช้คำว่าปุ
不够用
อ่าการใช้ว่าอะไรไม่พอค่ะเอา不够ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนั้น อืม不够用คือ
不够够用
ใช้ไม่พอใช่ไหมคะ
ใช้ไม่พอ
อะไรอีกกินไม่พอพูดยังไง
不够吃
不够吃那那怎么吃不够นะแต่ว่าถ้าเป็นคำถามว่า你还吃不够吗อย่างเงี้ยได้เฮ้ยกินไม่ยังกินไม่พออีกเหรออย่างเงี้ย你你还吃不够吗อย่างเงี้ยได้ แต่ถ้าเป็นการพูดแค่ว่าอะไรคะกินไม่พอเนี่ยต้องเอา不够吃อืม
เออ不够吃
จะเช่นอะไรคะซื้อซื้อไม่พออย่างเงี้ยแบบมันไม่พอซื้ออะไม่พอซื้อ
不够买
对不够买เช่นนะคะ我只有什么一百块不够买不不够不够不够买那件衣服อะไรเงี้ย ได้ไหม
嗯我没有我我钱不够不可以买อย่างนี้ได้ไหม
อ่ะถ้าแปลว่า钱不够。